ฤกษ์งามยามดีพาเด็กๆมาวิ่งเล่น
ไม่เป็นไรมามามาขึ้นมา
ไม่ได้วิ่งค่ะ เราจะใช้วิธีการเดินนะคะ
อีอ้วนเร็ว
เดินเร็วๆเดินเร็วๆ ทันนะแฟมอ่ะดูสิ
ๆนี่มึงตัดหน้าสองไหม
เร็วๆ ยังเร็วๆสับเร็วๆ เดินให้เร็วกว่านั้นก้าวยาวๆ
โอ้
อืม ชุดสวยขนาดนี้ยังไม่อยากจะออกกำลังกายอีก ไปเร็วๆ
มันจะกระโดดใส่อะตัวสีขาว
นี่ชนะไว้ ชนะไว้น้ำขาว
สปายมาเร็วๆ ไม่ได้นั่งแล้วนะ เนี่ยคือกินมาเลย เปมเอาน้อง ความสวยมีแค่สวยมากถ้าแค่ถึงใส่ Finally
ที่น่ารักมากเลย
ทางวิ่งของป้าเอง ออกกำลังกาย
ไม่เลยไม่รู้ชอบ
นี่ที่ได้ลูกตา
อารักซิ่งเลย
ต้นไหน
ต้นนี้ฉันจำได้
อะไรนะ
โอเคไหม
สระนี้แหละที่ยายเวียงมามาตกน้ำตายตรงเนี้ย มามาออกมา มันมืดค่ำแล้วอย่าเข้าไปในป่าออกมา เอารถมา อะไรคะ โอ้โห อ่ะเดินสิพี่ไปก็เดินสิลูก คืออะไรคะ ไอวิ่งให้ทัน วิ่งให้ทันลุงแฟ้มเลย
มาเร็วๆมาบายบายแม่เยอะเย้ยแม่แม่
เอาแล้วก็กลับแล้วป่ะ
ใช่ แล้วก็วนกลับ
มันใกล้เกิน
คุณแม่จะไปด้วย
<laughs> คุณแม่จะไปด้วยอยู่ที่โหลแล้วคุณแม่น่ะ ใช่ไหม
ใช่
เยอะๆหน่อยโบกมือบายบายหน่อย
คุณแม่จะมาด้วยนะ
เออคุณแม่จะมาด้วย
เอาใครกับใครอ่ะ
ไม่อะไร
มาไปเดินไปเดินกัน เฮ้ยอย่าวิ่งดิ
ไม่
จับมือไว้จับมือไว้เข้าไปเข้าไปทางนั้น
เดี๋ยว เอฟ ซี มาขอถ่ายรูป
ขึ้นไหม
โห
ถ่ายรูปเป็น
โอ้โห
หันหน้าไปนู่น
ไปรับบทนางกอกบ่
โอ้โห โอ้โห โห ไม่ได้ห่วง ยางเลยนะคะ
โอ้ยมันจะกินเรา
คุณเหนื่อยไหมคะ
เฮ้ยมันไม่ใช่ขนมนะ
ไม่เหนื่อยเลย
เออ ไป ไปวิ่งมา โอ้โหย
เดี๋ยววันนี้
ไอ้อ้วนวิ่งแล้วหนูน่ะ
วันนี้
ไป เข้าที่ ระวัง ไป นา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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไหวไหมคะ
ตายแล้วค่ะ ใกล้จะตายแล้วค่ะ อย่างเหือหอยก็ว่าออกเลยบอก
นั่นแหละน้ำมาจิบมั่งหรือเปล่าคะ
จะหมดขวดแล้ว
ดี
ใกล้จะตายแล้วจ้ะ
คุณถึงจะถอดรองเท้าเลยเหรอคะ
ก็ถอด
เพราะ
เพราะมันคืออาวุธชีวภาพ
ว่ามันช่วยได้เหรอคะ
ช่วยได้
ความเร็วกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะคะ
สองกิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้โห แล้วจ้า
แคปมาเสร็จแล้วก็ตัดรูปภาพพอตัดรูปภาพจะเข้าไปใน แชทเสร็จแล้วก็กดตรง แม่น้องเบมลงไปแบบลึกมาก
ก็นั่นแหละตรงที่น้องเปรมตาย
ไม่มันไม่มี
ไม่ต้องไปรับไปมันเดินมา
ไปแล้วไปแข่งแรงเขาเตี้ยแบบนี้แหละที่มาแล้วสิบเปอร์เซ็นต์ใช่
เร็วเร็วเร็วใกล้จะถึงแล้ว ลุ้นหน่อยแล้วแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว เราก็ได้ผลหมากลากไม้มาด้วย
เราได้ของตำแมลง
พี่อ้วนยืดขาด้วยนะเดี๋ยว
ปวดแล้ว
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ
รอติดตาม อี พี สองนะคะ
อี พี สามแล้วแหละ
อี พี สามเราจะไปนู่นค่ะบ้านสบาย อี พี สี่เราจะพาไปอำเภอ
เอาละคะ
อี พี ห้าเราจะพาไปกระทะลม
อู้ตายแล้ว